สวัสดีครับ ผมเฮียโอ channel ครับวันนี้พามาขุดมันครับพี่น้องนี่ครับบโยวิถีอิสานครับ
สวัสดีครับผม
บ่ต้องเอาหลายดอกบโยเอาแค่สามหัวก็สุดยอดแล้วนี่ครับสไตล์
สวัสดีค่ะ พี่น้องอุ้ยหิน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวมันเด้อพี่น้องเด้อ
หินหินบ่ได้
เด้อครับพี่น้องบโยกำลังตานอยู่ครับ ส่งหัวใหญ่บ่บโย
ส่งอยู่ครับส่งอยู่
เอาเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันพี่น้อง ตัวนี้หัวหนึ่งต่างหากเด้นี่
เอา
อุ่นหัวหนึ่งต่างหาก
มีสองหัวบ่
แม่น อุ้ย ใหญ่เติบอยู่พี่น้องใหญ่เติบอยู่
สมบูรณ์ครับ
โอ้สมบูรณ์แบบ เอาท่าแห้งครับ โอ้งามงามงามกันนี่แล้วกำลังกินแซ่บ
หัวบ่ใหญ่
โอ้หัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง นี่ล่ะกำลังกินแซ่บพี่น้อง
ฝากไปขุด
นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วครับผมไป
นี่นะ
ครับเฮียโอ หัวแล้วเนาะใส่ปาด
โอ้ยหักครึ่ง
หักจ่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้มันยาวแห้งครับพี่น้อง เอ้ย
นี่ครับ เฮียโอคนพอแล้วเนาะ นี่ พี่น้องหัวงามอยู่ครับ
หักครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปไปลุ้นกันต่อพี่น้องไป
ทำไมเขาเลย โอ้ยได้สิบแล้วเนาะ
เอาละครับพี่น้องตัดละครับ
ตัดซื่อๆเลยแต่ว่าสิจกได้บ่นี่
โอ้ หัวใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
โอ้ยมือบ่ถึง
มือบ่ถึงว่าซั่นมือสาวตายบ่ถึงพี่น้อง
มือบ่ถึงห่า
จักสิใหญ่บ่ใหญ่ครับรอรุ่น ไอ้ยะเนี่ย โอ้พี่น้องละรุ่นจูดจูดเลยพี่น้องเอ้ย
น้อง โอ้ยพี่น้องสไตล์ซิมาเก่ง
โอ้โห
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
คุณทีล่าพี่
นี่ครับ
เอาจนสุดเอาจนแล้วเอา
น้อง
นี่ครับหัวมัน
จนได้เลยพี่น้องเลย
อุ้ยงามครับ
โอ้ของแท้อีดีว่ะ
โอ้
โอ้
ไปสู้เบิ้ง
งามหลาย
เดี๋ยวหันหน้ามาพี่หันหน้ากับ
ผมผมผมเมื่อยล่ะ โอ้ย
<laughs> ได้อยู่ด้วยครับพี่น้องครับ
มาเบิงพี่น้อง มื้อนี้เฮียโอกับสาวตายกับมาขุดมันเนาะจ้ะมันป่าเด้อพี่น้องอ้าว ถือเสียม ให้เบิงให้เบิงหัวก่อน เห็นหัวบ่ โอ้พี่น้องเอาหัวเดียวนี่
หัวใหญ่ครับพี่น้อง
พอเลย เดี๋ยวจังมาเบิงกันค่ะ เด้อพี่น้อง
อ๋อตัวสิบตัวอย่างนี้งัดทีหยังคนให้มันหอดเลิกๆก่อน
พี่น้องจ๋า เอาเอาอีกเอาอีกให้มันได้ก้นได้เงามัน
ค่ะมัน ได้ก้นหน่อยมันค่ะก้นอ่อน
มุนมาบัด
ครับของแม่จ้อยครับพี่น้อง
ใจก็จะคล้องตัว
<laughs>
น้อย มัดน่ะ
ที่ดินมันเกรียนครับพี่น้องข้างล่าง
ก็เลยมันก็เลยไม่พอ
อุ้ย
มันคือมุนมัด
ฟางมันยำแหลกกว่านี้อีก
ยำมุนกว่านี้
ขุดแล้วก็ถมไว้เด้อครับพี่น้อง ปีหน้าได้กินอีกครับ
ตั้งกล้องลงอย่างนี้เห็นกล่องเนาะ
ต้านเข้าไปครับพี่น้อง ต้านอย่างเดียว
จานยังไงจำ
งามงาใหม่บ่สนครับ อ่านี่ ซ้ำนี่ก็เอาครับพี่น้อง
น้อย
นี่นะครับ อดีตนางเอกสาวหนูเล็กพรวิไล นี่แหละครับนางเอกหมอลำชื่อดังสมัยตะกี้ว่ามีผู้ใดซ้ำเลยครับนี่
อันนี้สิได้อาบแล้วเป็นยัง นี่อ่ะ แกนเขาเห็นนี่
เกียนแห้งครับพี่น้องเกียนหลาย
นี่เห็นได้นี่ มันคุณมันคุณเนี่ยคือย่างตาย
ออกมาแล้วครับ ยังบ่ออกอีก นี่ครับ มันค่าหักใหม่เลยพี่น้องข้างล่างนะ
อืม
นี่ครับ
ใส่หัวมันใหญ่บ่
หัวนี้น้อยกับหัวมันตัวเนาะ
เอานี่ใกล้ๆกันนี่สไตล์ครับ จัดแล้วครับ เอา สู้ๆ โจกเลยครับพี่น้องสไตล์โจกแล้ว
ออกบ่ได้
รุ่นครับ ได้บ่ เอาคอยงัดคอยง่ายครับ เหยียดซ้ายแท่งขวา
ทั้งไตกับตึกตักตึกตักแล้วพี่น้อง
ข้างล่างเป็นหินแหละครับ
ก็จะต้องทำการ ประหารมัน ตัดหัวมัน
เอาลุ่นซอยกันครับพี่น้อง ออกบ่ออกได้บ่ได้
ได้แน่นอน
ได้อยู่ครับแต่ว่ามันสิสุดบ่สุดเท่านั้นแหละครับ
บ่สุด
อ่าซ้ำนี่ก็เอาครับพี่น้องข้างล่างเป็นหินครับ
กระตายอยู่
อ้าวเฮ็ดก็ได้พี่น้อง
อืม
เฮ็ดไข่ครับ
ไข่ดอก
ครับพี่น้องมาเบิ่ง เพื่อนี่ครับผมเจาะไว้โอ้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งทีละ งามอยู่เลยครับแต่ว่ามันสั่นขี้ดินมันแกนมันลงบ่ได้พี่น้อง แกนแห้งอีหลีครับ ข้างล่างก็เป็นหินโอ้ได้สุดซ้ำนี่สุดยอดแล้วครับ ไป
นี่จ้าพี่น้องเครือมัน เครือมันนกเด้อพี่น้อง เครือใหญ่ๆเด้อพี่น้องแต่ว่าหัวสิเป็นบอน ถามมาเบิงมาลุ้นกันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ตาของเฮาตาที่สองเด้อพี่น้องตาแรกก็บ่ได้ทายให้เบิ่งปานใดนะจ๊ะมัน อันนี้
ตาแรกข้าไปเฮ็ดงานครับ
นี่ ตาแรกสร้างกล่องเพิ่นไปอัน เฮ็ดแว่นให้ลูกค้า นี่จ้ะพี่น้องมันของเฮาอยู่ในกระสอบอีกเดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นหัวมันละเด้อ โอ้ยแต่ซองยากหลายเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นขุดไปอีกก่อนพี่น้องจะข้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ นี่เด้อพี่น้องเพิ่นสิเอาคืนละจ้ะ ค่อยๆค่อยๆเย็นไว้เย็นไว้ สุดบ่
สุดสิครับ เฮียโอ channel สักอย่างเนี่ย
โอ้ หัวอ้วนขนาดพี่น้อง
เออพี่น้อง
อ้วนตุกปุกเลยจ้า นี่เป็นมันข้าวเห่นียวเนาะ
หนึ ง
หัวแบบนี้ เหนียวตุยตุยอร่อยดีจังเลยป๊าดพี่น้อง
อือหือ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มันสไตล์นี่ใหญ่คือสไตล์เลยสุดยอดจ้า
ไปครับ
ไปลุ้นกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่หมูเห่ากำลังเจ้า
เลยกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากนะครับพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยหน้าหมู่บ้านสายตะครอง
เจ้าเดียวเท่านั้นครับ
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ได้แล้วพี่น้อง
หัวเป็นไง
ท่อนิ้วโป้ง หน่อยก็มั่นจ้าอ้าว มาพี่น้องมาเบิ่งเฮียโอ channel เฮาค่ะ สิได้หัวใหญ่บ่อย่าฝ่าเด้อยันดามเสียมเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง สามสองหนึ่ง นี่พี่น้อง
เออเครือบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าหัวก็อ้วนดีอยู่
เออ
หัวกำลังจุลุจิลิ กำลังพอกินเลยกำลังกินแสบซ้ำนี่
นี่ครับ นี่แหละเขาเรียกว่ามันนกมันเทียน ลักษณะคือเทียนนี่ครับพี่น้อง
อ้าวถมไว้พี่น้องปีหน้าเฮาก็สิได้มาขุดใหม่
อ่ะ
ต่อยอดให้เขาเจริญเติบโตเป็นแนวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ขุดมันให้ถมเงาเฮ็ดเท่าให้จงไว้
ไปขุดไซก็ให้ถมเด้อพี่น้องสิได้มีกินมีอยากต่อต่อไป สไตล์ก็มาแตะปาเก่าๆนี่ล่ะพี่น้อง มองเคยขุดเคยหาแต่ว่าเวลาเฮาขุดแล้วเฮาก็ต้องถมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องนี่แหละคือยอดรวมของเฮาครับได้หลายนะครับพี่น้องว่าแม่นได้น้อยเบิ่งนะครับก็โยเป็นคนเอาใส่ โอ้เบิ่งทีละครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่ามันมันยาวอันนั้นได้บ่
เงาว่ะตัดเครื่องบ่วะ
หาเครื่องก็ได้หาเครื่อง นี่พี่น้อง
เสียดาย
ใส่หมอบ่ได้หาเครื่องคือเก่าล่ะพี่น้อง ยอดรวมของเฮากับประมาณนี้ครับพี่น้องประมาณเครื่องกระสอบปุ๋ยนี่แหละครับ ก็ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งหมด ตัวนี้ของแม่ทะหมูครับโอ้ เบิ่งที่เราพี่น้องเอ้ย เป็นเสียบๆอยู่เกือบซ้ำขวดน้ำมาตัวนี้ โอ้ตัวนี้ของแม่เล็กครับ เบิ่งที่เราก็ของตะเปีย ไปมัดปากกระสอบเลยครับ ครับตัวนี้ของแม่จอยครับ
นี่แต่งตัวเซ็กซี่แท้โอ้ยใกล้กล้องนี่ก็แต่งตัวเซ็กซี่
สุดท้ายหมู
โอ้ยแท็กซี่ก็ว่าเป็นหยังดอกคนสวย
อ๋อ
โอ้บางทีแหละครับพี่น้องหาง
เราเปลี่ยนดอก
หักเนตี้
บ่บ่บ่หาย่านมันบ่งาม
<laughs> ว่า มันเสียดาย
คนเพิ่นสิว่าแต่เมื่อเพิ่นสิยังคือเก่า
ลูก แม่แม่สิบ่ยำได
แล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
แม่บ่ยำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยครับพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ
ของเฮานะตัดให้